สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสวยงามเอาการนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่คมชัดเจ๋วมากครับท่านดูสิครับนี่ ความคมชัดเจ๋วเห็นชัดเจนเลยนะครับท่านทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างครับแต่ถ้าทำการล้างเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละครับคือราคาของเขาอยู่ตรงนั้นแหละครับท่านสวยงามมากอย่างนี้รับรองว่าราคาดีแน่นอนครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่และเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับที่ นักสะสมมือสมัครเล่นเนี่ยจะมีกัน เยอะด้วยครับท่านแต่ถ้าเป็นอยู่ในระดับ UNC แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นแต่ไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่าน ราคาก็ดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูของลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ย สองสีนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆครับท่านสวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9 ครับท่าน เพราะเราก็มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามการนะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับแบบนี้ครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยพระองค์ท่านสวมชุดครุยครับ เบื้องพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายครับท่านดูดีๆนะครับเนี่ย มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหขอบเฟืองยิ่งคมชัดสวยมากเลยครับนี่ ไม่ธรรมดาครับเอาการมากครับแบบนี้ครับ คมชัดเจ๋วครับสวยจริงๆครับแบบนี้ครับ มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่เยอะอะไรมากมายครับท่านเพราะว่าเหรียญที่ผ่านการใช้มันก็มีบ้างแหละครับท่านจะไม่ให้มีเลยก็ไม่ใช่ถ้าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อย่าง UNC ก็รับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนครับท่านเพราะราคาก็ดีมากอยู่แล้วครับ โอเคนะครับสำหรับเหรียญนี้รับรองว่า ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องๆมีนะครับบอกตรงเลยว่ารวยแน่นอนครับเพราะ จำนวนการผลิตนี่น้อยมากนะครับท่านและ UNC ก็ระดับต้นๆของ เหรียญที่ราคาดีมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูด้านหลังครับเนี่ยนี่ครับมันเป็นลักษณะแบบเหรียญแปลกๆอยู่นิดนึงครับท่าน ประเทศไทยครับนี่ชัดเจนนะครับอักษรบิว ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับอักษรบิว4ตัวนี้3ตัวเช็ดกันอยู่อีกตัวหนึ่งห่างออกมานะครับพ.ศ. 2539 ครับท่าน2539นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราเบียครับ สำหรับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับท่านไม่ได้ติดอยู่1ใน 10 อันดับที่หายากนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูการจำนวนการผลิตนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญเหรอครับอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 17,086,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน 17,086,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านไม่แพงนะครับไม่เยอะนะครับท่านพูดผิดครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอุ้ย ในระดับ UNC เหรอครับผมกลับไปกลับมาแล้วในระดับ UNC ครับตกอยู่ที่เดยวนี้ ขยับขึ้นมาอีก50 บาทครับเป็น300 บาทครับจาก250 บาทนะครับเป็น300 บาทแล้วนะครับราคาไม่ธรรมดานะครับนี่300 บาทเนี่ย17 ล้านเหรียญเศษๆนะครับแต่ราคาขยับขึ้นมาถึง50 บาทเนี่ยไม่ธรรมดาครับจาก250เป็น300 บาทเนี่ยไม่ธรรมดาครับอย่าคิดว่าจะหาได้เจอได้ง่ายๆนะครับ ส่วนปันการใช้เหรอครับ ตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ย100 ถึง 150 บาทครับท่าน100 ถึง 150 บาทแล้วนะครับตามสภาพเหรียญนี้ที่ผมดูหมอๆนี่นะครับท่าน เหรียญนี้ครับ100 บาทได้ชัวร์เลยนะครับท่านแต่ถ้ามากกว่านั้นต้องคิดมากคิดน้อยอยู่นะครับ